สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง Shun Raiden แล้ววันนี้เราจะมาแนะนำเว็บที่ให้ Texture ฟรีกับเรา เว็บนี้มีชื่อว่า Poly Haven แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันเนี่ยว่ามันใช้ยังไง ผมขอบอกวิธีการที่จะสนับสนุนเหล่าผู้พัฒนาที่ทำเว็บดีๆ แบบนี้ออกมาให้เราใช้กันนะฮะ กดไปที่ Support Us เลยฮะ มันจะมีอยู่ 3 แบบคือ 3 ดอล5ดอลและ 10 ดอลถ้าใครสนใจอยากจะสนับสนุนผู้พัฒนาสามารถเข้ามาที่นี่แล้วสนับสนุนเขาได้เลยนะฮะ ส่วนลิงก์เว็บไซต์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description เลยนะฮะ สามารถกดเข้าลิงก์แล้วก็ทำตามผมได้เลยนะฮะ ไปก่อนอื่นนะฮะ ให้เราเลือก texture ที่เราต้องการจะใช้ก่อน ครั้งนี้ผมขอเลือกเป็น texture หินละกันครับ texture หินอันนี้ที่ผมเลือกจะเป็น texture หินที่มีแซมตะไคร่นิดๆหน่อยๆ โอเค จากนั้นกดดาวน์โหลดเลยครับ เมื่อกดดาวน์โหลดก็จะได้ไฟล์ zip มานะครับ ให้คุณเปิดไฟล์ zip ขึ้นมาแล้วก็ลากตัวโฟลเดอร์ texture นะครับ ไปไว้ในโฟลเดอร์ texture ของคุณที่คุณต้องการจะเอาให้มันไปอยู่ตรงนั้นเพื่อความเป็นระเบียบหรือจะไม่จัดก็ได้แล้วแต่คุณ พูดทำไมไม่รู้ ไป แล้วหลังจากนั้นนะครับ วิธีใช้ก็เข้าไปที่ Blender เลยครับ เราจะเปิด Blender ขึ้นมานะครับ ให้เข้าไปที่ Shading ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ Object ตัว Object ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมี Material อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าไม่มี Material ก็ให้เข้าไปที่ Material แล้วก็กด New เลยนะครับ จากนั้นให้เราไปที่ตัวนี้นะครับ กดเอาเมาส์ไปชี้แล้วกดคลิก1ที กด Ctrl Shift T แล้วก็เข้าไปยังโฟลเดอร์ Texture ของเราที่เราเซฟเอาไว้นะครับ จากนั้นลากคลุมเลยครับ แล้วก็กดให้เรียบร้อย แค่นี้คุณก็จะได้ Texture ที่คุณต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันดู Texture แบบแปลกๆเนาะ เหมือนแบบยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ผมลอง Subdivision แล้วก็ใส่เส้นเยอะๆ ปึ๊บปึ๊บ ดูดีขึ้นเนาะ มาลองใช้อันอื่นดูกันด้วยดีกว่า เผื่อเมื่อกี้มันแบบ เอ๊ะ texture มันแปลกๆหรือเปล่า โอเค เมื่อกี้ผมไปโหลดตัว texture ไม้มาใหม่ มาลองใช้ดู เหมือนเดิม Ctrl Shift T แล้วก็เลือกไม้ มันจะมีทั้งหมด 4 อันนะครับ โอเค นี่เราก็ได้ไม้ออกมาแล้ว เหมือนเนาะ โอเคอยู่นะ ถ้าอยากให้เหมือนไม้มากขึ้นแบบไม้ต่อๆกันแบบขัดฟันปลา ก็ โอ้ ทีนี้เราก็จะได้ ออกมาเป็น พื้นบ้านแล้วนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง งั้นก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป คลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ จริงๆอยากทำคลิปเล่นเกมนะ แต่ว่า มันเป็นร้อนในอยู่อะ คือพูดอันนี้มันยังตัดต่อได้ไง แต่เกมมันเป็น real time อะเข้าใจไหม จะให้เล่นไปตัดไปหรือว่าเล่นไปอัดใหม่มันก็ไม่ได้ไง ไปดีกว่า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.
ถ้าใครฟังถึงเนี้ยแสดงว่ารักกันจริง บอกแล้วเพลงนี้กลายเป็น signature ของช่องบาลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน